สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ ชื่อหวิวนะคะ อยากมาเป็นคำพยานสั้นๆเกี่ยวกับความรักของพระเจ้านะคะ อยากย้อนตัวเองไปตอนที่ตัวเองยังไม่รู้จักกับพระเจ้านะคะ ช่วงนั้นเป็นอยู่อยู่ม หก นะคะ อายุสิบ สิบแปดปี ก็ชีวิตตอนนั้นคือสูญเสียแม่ไป ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ รู้สึกว่าตัวเองไม่เหลือใครมืดแปดด้านชีวิตสูญเสียทุกอย่าง ทำให้ แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เสียเสียพ่อไปเมื่อตอนอยู่ป สี่ ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กกำพร้า เราเป็นเด็กที่ขาดความอบอุ่น เราเป็นเด็กที่ไม่มี ไม่ได้รับความรัก ไม่ได้รับอ้อนกอด แม้ว่าเราจะมีตา มียายอยู่ มีลุงอยู่ มีพี่ชายอยู่ แต่เราเรารู้สึกว่าเราไม่เหลือใคร ทำให้ตัวเองแบบเสียใจมากๆ ร้องไห้ทุกวัน เข้าห้องและร้องไห้คนเดียว โดยที่ไม่บอกใครว่าเราเสียใจ หรือว่า เราเจ็บปวดแค่ไหนนะคะ ก็อยู่ในห้อง อยู่ในห้อง มุมมืดๆ ร้องไห้คนเดียว บอกใครไม่ได้ และชีวิตตอนนั้นก็ ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะฆ่าตัวตาย คิดในหัวเรียบร้อยแล้วค่ะว่า จะ ให้รถชนตาย ขับรถให้ใครชน แบบว่าทุกอย่างคือเหมือนวางแผนในการที่จะฆ่าตัวตายเรียบร้อยแล้ว แต่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระเจ้ามากๆเลยค่ะ ในช่วงเวลาที่ เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่จบม หก พอดีนะคะ และช่วงม หก อ่ะ ก็จะเป็นช่วงแก็บว่างที่เราจะเข้าต่อมหาลัย ทำให้เราที่จะไปทำงานนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเพื่อนแม่นะคะ เพื่อนแม่ก็ชวนไปทำงานด้วย และเพื่อนแม่เป็นคริสเตียนค่ะ วันที่เราไปทำงานนะคะ วันที่หนึ่งหรือประมาณวันที่หนึ่งที่สองนะคะ ก็ทีมอาจารย์เดม ทีมอาจารย์คัมภีร์ก็ได้มาเรียกว่ามาฟื้นฟูที่คริสตจักรนะคะ เราก็เลยได้มีโอกาส เราได้มีโอกาสที่ได้เข้าไป และแม้ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้านะคะ ไม่รู้เลยว่า เอ่อ พระเจ้าคือใคร พระเจ้าคือยังไง พระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหน ยังไงเขาชวนไปเรา เราก็ไป พอเข้าไปแล้วเราก็ ก็ได้มีการเทศนา มีนมัสการค่ะ เราก็ ก็มีแบบว่าใครต้องการรับการอธิษฐานเผื่อ คือตอนนั้นก็ หัวใจคือมันเล่าร้อนอยู่ภายในใจว่าฉันต้องการคำอธิษฐานเผื่อฉันไม่ไหวแล้ว ฉันเสียใจชีวิต ชีวิตที่ผ่านมาคือรับการสูญเสียมากๆ แต่ขอบคุณพระเจ้า ก็พระเจ้าจัดเตรียมเราก็เลยได้ออกไปนะคะและได้รับการอธิษฐานเผื่อแล้วก็พระเจ้าก็ปลดปล่อยมากมายไม่ว่าจะเป็นความคิดที่เจ็บปวดความคิดที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกกำพร้าความรู้สึกที่ตัวเองไม่เป็นที่รักของใครๆเพราะเราขาดความรักเป็นคนที่ขาดความรักคนที่ มืดแปดด้านพระเจ้าให้แสงสว่างพระเจ้าทรงเป็นแสงสว่างจริงๆค่ะพระเจ้าให้ความสว่างให้ให้หัวใจที่ความชื่นชมยินดีให้จิตใจที่แบบว่า สันติสุขแล้วก็พระเจ้าแบบณตอนนั้นคือ ตื่นเต้นแล้วว้าวคือแบบว้าวขอบคุณพระเจ้า นี่เกิดอะไรขึ้นทำไมอัศจรรย์ขนาดนี้และวันนั้นก็ได้รับเชื่อพระเจ้าและก็ได้เชื่อพระเจ้ามาจนถึงทุกวันนี้เป็นเพราะคุณความรักของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมและพระเจ้าทรงรักษาบาดแผลที่อยู่ข้างในใจในความเจ็บปวดในความเสียใจพระเจ้าทรงเยียวยาพระเจ้าทรง จัดเตรียมชีวิตของวิวมากๆพระเจ้าทรงเรียกวิวพระเจ้าทรงจัดเตรียมในชีวิตของวิวค่ะก็พอช่วงนั้นก็แล้วก็ตัวเองก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าได้แบบว่าฉันจะยังไงต่อกับชีวิตเพราะว่าตอนนั้นก็เป็นช่วงแก็บอย่างที่ได้แจ้งไปนะคะว่าตัวเองอ่ะเอ่อต้องเป็นช่วงเข้ามหาลัยตัวเองติดมหาลัยแล้วแต่ณตอนนั้นเรา ไม่มีเงินเราไม่มีเงินเราไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมเราไม่รู้ว่าเราจะเอารายได้ที่ไหนเราไม่รู้ว่าเราจะไปยังไงต่อก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าได้ลองอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าหนูจะไปยังไงต่อพระเจ้าก็จัดเตรียมพระเจ้าให้เราได้มาเรียนที่มหาลัยรามคำแหงเป็นค่าเทอมที่ถูกแล้วก็เรามีคนรอบข้างที่รักเรานะคะตอนที่ขึ้นมาก็มีพี่พี่สาวคนเดียวที่อยู่กับเราที่เข้ามหาลัยนะคะแต่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจัดเตรียมพี่น้องคริสเตียนด้วยกันที่เราดูแลซึ่งกันและกันและจนตอนนี้นะคะก็เรียนจบแล้วนะคะภายในสามปีเป็นพระคุณความรักของพระเจ้ามากๆเลยค่ะชีวิตวันต่อวันกับพระเจ้าจริงๆในช่วงเรียนมหาลัยเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีรายได้มากมายครอบครัวเราก็ไม่ได้มีรายได้มากมายแต่เป็นเพราะความรักของพระเจ้าจริงๆที่ให้เราได้มาเรียนแล้วก็เรียนได้จบ แล้วก็ทำให้เราตอนนี้ได้มีงานทำแล้วนะคะก็ พระเจ้าก็เลี้ยงดูพระเจ้าก็จัดเตรียมทำให้เราได้มี อ่ามีงานทำเรียนจบแล้วและตอนนี้นะคะก็ได้แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว เป็นแผนการของพระเจ้ามากๆที่ ตั้งแต่วันแรกที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าชีวิตที่มืดแปดด้านพระเจ้าก็จัดเตรียมให้มาได้รู้จักกับพระเจ้าและพระเจ้าก็ อวยพรเราให้เราได้เรียนจบพระเจ้าประทานสติปัญญากับเราให้เราได้ได้มีการศึกษาที่ดีแล้วก็มีงานมีงานทำที่ดีแล้วก็มีครอบครัวที่ดีนี่คือความรักของพระเจ้ามากๆที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมพระเจ้าทรงเป็นกำลังพระเจ้าทรงเป็นความช่วยเหลืออยู่เสมอพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะและความรักของพระเจ้านั้นไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆอยากจะบอกพี่น้องทุกคนเลยนะคะว่าความรักของพระเจ้านั้นอัศจรรย์และยิ่งใหญ่อยากให้พี่น้องได้มารับความรักของพระเจ้าเช่นนี้เช่นกันนะคะในวันคริสต์มาสพระเจ้าทรงอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ
ในค่ำคืนนี้ อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทยได้ชี้